สวัสดีค่ะ วันนี้เมื่อเช้าแม่ได้ไปตลาดนะคะ ก็ได้ปูสดๆเลยค่ะ นี่เขาเพิ่งขึ้นมานะคะ ดูได้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวผู้ สีจะเป็นออกฟ้าๆแบบนี้ และท้องก็จะเรียบๆแบบนี้นะจ๊ะ มาดูตัวเมีย นี่ค่ะ ตัวเมียจะมีแบบนี้นะจ๊ะ นี่จะอ้าได้ แล้วก็คนละสีนะ ดูได้เลยนี่ แล้วก็สิ่งที่แม่ชอบคือชอบตัวเมียนะคะ แม่ก็จะซื้อมาเยอะมากเลยตัวเมีย ตัวผู้ติดมาตัวเดียว <laughs> ตัวผู้ติดมาตัวเดียว น่าจะเป็นตัวแถม เพราะส่วนใหญ่แม่เลือกตัวเมียนะคะนี่ ไซส์นี้ก็ไซส์กำลังทานนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะหั่นนะ ทำเป็นปูผัดผงกะหรี่นะคะ แล้วก็ เอา ดองนะคะ ดองน้ำปลาทำ ส้มตำนะคะ ปูม้าให้ลูกสาวนะคะ ลูกสาวชอบมาก สิ่งที่แม่ชอบเลือกปูม้านะคะ ตัวเมีย เนื่องจากตัวเมียจะมีไข่ค่ะเพื่อนๆ นี่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ วันนี้แม่ก็ซื้อมา2 กิโลเนาะ แล้วก็เดี๋ยว เราก็จะไป ตัดนะคะ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้ ตัดให้หมดนี้เลยนะคะ2 กิโล วันนี้ก็จะทำ สองเมนูนะคะ แต่ว่าปู ที่เราเอาดองน้ำปลาเราจะเอาใส่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำวันนี้เนาะ วันนี้เราก็จะทำปูผัดผงกะหรี่ก่อนค่ะเพื่อนๆบ่ะแม่ขอตัวตัดก่อนนะคะ เยอะอยู่นะ นี่ค่ะปู2 กิโลนะ เดี๋ยวเราแม่ เดี๋ยวเรานะคะจะมาแยกนะคะ เอาไว้มาดองน้ำปลานะคะ นี่ที่แม่เลือกเพราะว่ามันมีไข่นะคะ ไข่ปูก็จะแบบนี้นะคะเพื่อนๆแทบจะทุกตัวเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะ แยกนะคะ ตัวที่มีไข่ แล้วก็ เอามาดองน้ำปลานะคะ เดี๋ยวเลือกก่อนเนาะ ดองน้ำปลาก็จะเยอะกว่าทำปูผัดผงกะหรี่นะคะ เพราะว่า น่าจะมื้อเดียวเนาะ ก็ไม่อยากจะเก็บไว้ทานเนาะ ที่เหลือเราก็จะดองน้ำปลาทำส้มตำปูม้าได้เรื่อยๆนะคะ นี่ไข่แบบนี้เลยเพื่อนๆ เราก็จะหาตัวที่มีไข่เนาะ นี่นะคะ แม่ก็แยกนะคะ <laughs> กิโลครึ่งได้อยู่นะ อันนี้ก็เหลือไว้ทำปูผัดผงกะหรี่นะคะเพื่อนๆนิดเดียว <laughs> นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเลยค่ะโคตรง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆน้ำปลาตราทิพย์ราดค่ะ ราดไปเลยค่ะ แบบนี้ ค่อยๆราดไป ราดจากบนลงล่างนะคะเพื่อนๆราดไป โอเค แค่นี้นะง่ายๆไม่ต้องไปใส่น้ำตาลไม่ต้องเคี่ยวค่ะเพื่อนๆปิดฝา เอาไปใส่ตู้เย็นทิ้งไว้3ชั่วโมงขึ้นไปนะคะเพื่อนๆถึงจะได้ทานปูม้าส้มตำที่อร่อยนะคะ ไปเก็บกันค่ะ เราก็จะไปใส่นะคะตู้เย็น นี่ค่ะ เก็บไว้นะคะในช่องฟิตนะคะ รอบนี้ถ้าแม่เอาใส่ช่องฟิตนะคะก็จะเก็บไว้อยู่ที่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งนะคะก็จะทำส้มตำได้เลยค่ะ ไป ปิดฝาค่ะไปเดี๋ยวเราก็ จะมาทำนะคะปูผัดผงกะหรี่ต่อค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าแม่นะคะยังมีกุ้งนะคะที่ได้ซื้อมาเพิ่มกับ ปลาหมึกด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปด้วยค่ะเดี๋ยวแม่ขอตัวล้างกุ้งกับปลาหมึกก่อนนะคะค่ะเพื่อนๆแม่ก็จะทำผัดผงกะหรี่แล้วนะคะนี่ก็คือน้ำมันกระเทียมเจียวแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ เดี๋ยวแม่ก็จะเอา ปูลงไปผัดให้สุกก่อนนะคะ นี่นะคะมันก็จะมีน้ำปูออกมานะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปิดฝานะคะเพื่อที่จะให้ปูมันสุกค่ะ ระหว่างนี้นะคะแม่ก็จะมาทำนะคะน้ำผงกะหรี่นะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีไข่ค่ะ มีนมสดค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีน้ำพริกเผานะคะ ให้มันมีสีสันนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอ ปูนะคะสุกแล้วเราก็จะเติมกุ้งแล้วก็ปลาหมึกลงไปนะคะเราค่อยใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่นะคะแม่ก็ใส่ผงกะหรี่ไปนะคะเพื่อนๆก็ประมาณ1ช้อนนะคะ แล้วก็เราก็จะมาตีให้เข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ปูก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปูของเราเหลืองสุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเติมกุ้งกับปลาหมึกลงไปนะจ๊ะ นี่ค่ะกุ้งปลาหมึกใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ กุ้งกับปลาหมึกมันจะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆที่แม่ยังไม่ได้ใส่ลงไปเนาะ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะตามด้วย ที่เราทำไว้นะคะ ไข่กับนมนะคะ ราดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ คนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็มีผงปรุงรสนะคะ แม็กกี้ลงไปแค่นั้นเองค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะได้ไข่ที่สุกแบบนี้นะคะ สีเหลืองสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่เห็นไหมไข่ นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาตามด้วยผักค่ะ ขึ้นฉ่ายใส่ลงไปค่ะเพื่อนๆ แม่ไม่มีต้นหอมนะ แม่ใส่แต่ขึ้นฉ่ายนะคะ นี่ ผัดแบบง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำกับไข่อ่ะ คลุกกับข้าวทานอ่ะ โคตรอร่อยเลยนะคะเพื่อนๆ ขอบอก นี่นะคะ น่าทานไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวให้มันสุกอีกสักนิดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดผงกะหรี่ปูค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ ปูผัดผงกะหรี่นะคะ นี่นะคะ สดๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไงแม่ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ บ๊ายบาย